ข่าวดีของแฟนยูไนเต็ดนะครับสำหรับกองหลังนะฮะเป็นทางด้านเรนี่โยโร่นะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับส่วนลุคชอเนี่ยก็เริ่มซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับแต่ผมว่าก็อีกต้องสักพักหนึ่งกว่าจะแบบ คืนสภาพนะกลับมาเล่นได้แบบเต็มที่นะแต่ผมว่าในเกมกับฟอเรสต์เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์กับโยโร่น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับซึ่งก่อนหน้านี้เฮเว่นก็เพิ่งเจ็บไปแล้วก็มาร์ติเนสก็เจ็บยาวนะครับก็ต้องใช้ดินเลิฟลงมาบ้างนะครับหรือว่าสลับเอามัสรวีเนี่ยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์บ้างนะครับแต่นัดเนี้ยถ้า ได้เรนี่โยโร่กับแม็กไกวร์มากองหลังแมนยูชุดนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านเดลิกนะครับเล่นทางฝั่งขวาแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเล่นเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็เป็นเรนี่โยโร่นะครับเล่นฝั่งซ้ายนะครับโอ้โหก็ช่วยลุ้นช่วยเชียร์นะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่สาหัสของแมนยูจริงๆครับต้องเจอกับทางด้าน แมนซิตี้เจอกับฟอเรสต์เนี่ยฮะแล้วก็เจอกับลียงสองนัดเจอนิวคาสเซิลอีกโอ้โหหนักหน่วงแน่นอนตอนนี้อยากให้แบบ กองหลังแมนยูนะฮะที่กลับมาเนี่ยฟิตกันเต็มถังเพื่อลุยศึกในเดือนเมษายนนี้ต่อไปนะครับผมว่าก่อนหน้านี้แมนยูก็โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วครับเพราะว่ากองหลังก็ได้เล่นกันแล้วก็เข้าขากันมากขึ้นนะครับรูปเกมก็ดีขึ้นเออยังไงก็ช่วยเชียร์กันต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะจ๊ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับแมนยู